สวัสดีครับ อู้บรรยากาศสวยมากเลย ไหนอะเรือเราอยู่ไหนอะ อ้าว
น้ำมันลงถอยออกไปแล้ว
น้ำมันลง ป๊าด แล้วเราจะไปยังไง
เดี๋ยวกระเป๋าใส่คายักไปจ้ะ
เรารอให้น้ำขึ้นเราก็ไป
เรารอให้น้ำขึ้นใช่ไหม
น้ำขึ้นก็คืนนี้เลย ไม่เป็นไรเต็งตั้งไว้เดี๋ยวรวบรวมใส่กระเป๋าไปไม่เปียกหรอกของเรามีคายัก
อ๋อ
ไม่ลืมเอานะ
ในเรือมีน้ำให้ไม่ต้องซื้อน้ำเลยมีน้ำกินได้เลย
มีน้ำกินให้แล้ว นี่เราก็เตรียมขึ้นเรือนะครับ
น้ำแข็ง
ขึ้นเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าจะอยากเอาอย่างอื่นไปซื้อเซเว่นก็ได้เบียร์เลย
อันนี้เขาเขาเรียกอะไรสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทจ้ะ
สปีดโบ๊ท
เรือเร็ว
เรือเร็ว ก็ใครอยากจะเที่ยวนะครับก็ มา
นะอย่ามาเสียโง่เหมือนเรานะ
มาติดต่อกับคนสวยๆได้เลย
เราเสียโง่มาตั้งเยอะนะ
ไม่พูดเองว่าเป็นเนี่ยให้น้องเขาพูดก็ได้
นี่ครับ
เอามา
ที่เดียวพอมันไม่ร่มมันให้อันนี้คนเดียวห้าร่มไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง สาวดัมซิ่งนะคะวันนี้เราจะกลับจากเกาะพีพีค่ะเราจะเดินทางไปที่กระบี่นะคะ
เออแหวะไอ้ตาเดียวตรง
แต่เราไม่ได้ไปกระบี่เราไปที่อ่าวนางบริกดเลยมันบอ
ให้เราทำตรงนี้ตรงรถเราหน้าก็ได้
กดแล้ว
ไม่ได้กดเลยมัน
กดแล้ว
ก็เหมือนเรารีวิวไงวันนี้นะเราก็อยู่ที่
น้ำมันที่ทั้งเพิ่งไปซื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งมูจิตพ่อมา
จุด เรือนำเที่ยวนะใครที่มาก็สามารถเช่าเรือได้ค่ะเหมาวันเหมาเป็นวันก็มีค่ะราคาราคาราคาเก้าพันนะคะพี่น้องค่ะ
เนี่ยในนี้งวดเช้าใช้ไปทั้งงวดที่ทั้งเลย
ราคาเก้าพันค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจุดไปถึงอีกครั้งหนึ่ง
แต่
หาทั้ง ไม่ต้อง อัดหมาใครเด้อ ต้องทาไปเรื่อยๆ ไม่พ่อนะ
ฮะ
ทำไมพ่อพอมาบางหนองงั้นเพิ่งซื้อรถมาเด็กแต่เดี๋ยวนี้สองครั้ง
นี่ครับ คนเรือครับแต่งตัวหล่อมากเลย
กัปตันค่ะ
กัปตันอเมริกา
อืมกัปตันอเมริกา
เออก็ใช้คนขับทั้งนั้นแหละ
น้ำลง
เมื่อกี้เรืออยู่ตรงนี้เอง
อืมน้ำลงแป๊บเดียว
ไปมานู้นเรืออยู่นู่นครับลำนู้นครับ
เอาเป๋าลงไปพางมา
พายไปขึ้นเรือหรือเปล่า
ให้กระยักลงไปสักลำก่อน
หายักษ์
แล้วเราต้องขี่ไอ้นี่นะไป
ไม่พี่เดินไปกระเป๋าว่านั่งขยัก
เอ้า
พี่เดินไป
ใช่ไหมมันลึกไหม
ไม่ลึก
โอ้ยยังไว้
ไม่เอาไม่ลงน้ำกันเหรอ
อุ้ม อุ้มพลาดแล้วเลยส่ง
น้องคนนี้ไม่ได้ลงน้ำ
ไหนอ่ะ
น้องไม่ได้ลง
ไม่ให้ไปเลยคนนั้นนั่งกระยักไปเลย
บอยเปลี่ยนกางเกง
เดี๋ยวนั่งไปลำที่หลังก็ได้
มันมันลึกขนาดไหนประมาณ ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวดูน้องเขาเดินไปให้น้องเขาเดินไปก่อนกับตัน
เอาเอากระเป๋าไปไปจ้า
ได้ตังค์เลย
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือคายัก
อืม
กระเป๋าตังค์มา
ไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ท
อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะ
เห็นน้องถืออยู่
นับเงินเหรียญหรอ
กลัวเปียกน้
เดี๋ยว
อย่าง
เบิ้งแน่กระเป๋าเงินน่ะเนี่ย
ว่าถ้ามียาเส้นอยู่น้ำนี่คือเลยเลยกำเงินเนี่ยไหม คือเลยเลย
กระเป๋าเงินเสียแจกเขา
สองพันสองพัน ใช่ป่ะ
ของ
อ๋อ แดด
แดดเพราะว่าไปค่ะตอนนี้เราจะกลับแล้ว นู่นขึ้นเรือ นู่น
มาทำไม
อันนี้ห้าพันค่ะโอนไปแล้วสามพัน
เดี๋ยวไปยืนรอข้างบนก่อนก็ได้
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องขนของขึ้นเรือก่อน
ยังไม่มา
คนขับยังไม่มาใช่
ใช่ไหม
แทงอะไรมา เบอร์ของผมไปชัดเร็วแทงก็เซ็ตคนเซ็ตเป็นลาว
เดี๋ยวเดินไปนู่นเลยได้ไหม
แทงถึงหน้าเร็ว
มาแทงที่หมดเลย
ต้องถาม
อายุแล้ว
อยู่นั่นนี่
มันบ่เหี่ยว
ไม่วันนี้ก็ไม่หมดเร็ว
เออเขาคนจะเป็นจ้านะ
จะเป็นชัวทับบัว
เออนั่นนี่เด็กถามผมมาเล่นอะไรผมมาถามเอาจอ
เราจะเดิน
นี่น้ำลงได้ไหมนี่ ลงเลย ลงเลยใช่ไหม ไม่ไม่ได้แล้ว
น้ำใสมากเลย
ขับเรือนี่
ขับเรือคายักนะนี่ขับเรือ
ใครใคร เราเราคนขับอยู่แล้วเนี่ย
ขนมนะ ตายนะ
เดี๋ยวพี่ค่อยลงก็ได้เดี๋ยวร้อน
ตายขนมนั่นเลย
เดี๋ยวเอาเรือเข้ามานี่ก่อน
ถ้าถึงเรือก่อน
เอาของขึ้นก่อน
ให้เราไปเล่นน้ำรอ เราเปิดซิงตรงนี้เลย
ลึกไหมพี่ ลึกไหม
ไปกับเรือ
ไม่
ถึงประมาณไหน
ครับ
ถึงประมาณไหนเนี่ยจะเดินไปหาเรือ
ประมาณแค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
กระเป๋าคนกระเป๋าวิทย์
ไม่โดนกระเป๋าไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน มากี่วันแล้ว
สองวัน
เรือคายัก
นี่เรือคายัก อันนี้เราขน ของไปขึ้นเรือนะครับ เตรียม ไหนๆเราก็ต้องเปียกอยู่แล้วไม่กลัว เอองูเลยละ
อย่านึกช้ำเงินเหรียญเปียก
นี่ก็เงินแบงค์เราใช้หมดแล้วนะครับ
เอาเงินใส่ถุงแล้วยังถือ
เงินแบงค์เราใช้หมดแล้ว มาเลย จ๋า เดินมา จ๋า สรอนี่แค่นี้เองเนี่ย มันไม่ถึงแค่นี้แหละ
เอาสิขี่เรือมาแต่กระไดย่างมาคือเรา เดี๋ยวเราเล่นน้ำเรา เดี๋ยวกินตรงนี้หน่อย โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบรรยากาศนี่ครับ ทะเล
อันนี้ถ้าเรานั่งสปีดโบ๊ทไปก็ประมาณสามพันกว่าบาท นั่งอย่างเดียวอันนี้เราเหมาไป แปดพัน
มามามาด้วยเรือเนี่ย
ถ้าบีโบ๊ท ใช่ตั้งเจ็ดร้อยเลย
เอ้า ทำไมพี่เขาเดินเสมอเข่าเราทำไม เกือบถึงกระโปง
เขารู้ที่ตื้นที่สูง
จ้าเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
คนละเท่าไหร่มา
เจ็ดร้อยห้าสิบ
คนละเจ็ดร้อยห้าสิบ
พอมาถึงน้องบอกสี่ร้อยอ้าว
สี่ร้อยจริง
นั่นแหละโดนบวกไง มีพวก
พี่บอกว่าทำงานอยู่ที่เกาะหลังมา ต้องบอกว่ามาทำงานอยู่ที่เกาะ สี่ร้อยพี่บอกว่านักท่องเที่ยวคือว่าคนเก็บเจ็ดร้อย
เขาเห็นพี่หน้าเราเราเขาเลยไม่ไม่ให้เอาไม่ใช่คันนี้บอกหรือคันนู้น
คันนู้นอันนี้เครื่องเดียว
อันนี้เครื่องเดียว
อันนี้เครื่องนี้เสีย ยังซ่อมไม่เสร็จ เครื่องมีปัญหา เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง เอ่อ ในการขับ
ผมจะลองล้างเรือลำนี้
จะลองล้างเรือลำนี้เย่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะ ดูการขับของเขาว่ามันเป็นยังไง เกาะติดสถานการณ์นะครับ
ราคาเรือเป็นล้านเลย
ร้านนึง
นะ
ร้าน
ร้านนี้ป้ายแดงไหม
ป้ายแดงเลยเครื่องใหม่เรือใหม่
เท่าไหร่นะ
โตก็ สองเครื่องนี้เฉพาะเรือก็เจ็ดแสนกว่าแล้ว
เจ็ดแสน
เรือยังเจ็ดแสน
เจ็ดแสน ครับ
ไอ้นี่สมออยู่นี่ใช่ไหมพี่นี่
ไม่ใช่ครับนี่เขาเรียกว่าทุ่น
ทุ่นใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่คือทุ่นของเราใช่ไหมเชือกนี้เท่าไหร่แสนเท่าไหร่
ใช่ ไม่ไม่ถึงแสนเชือกนี้
เชือกนี้ไม่ถึงแสน
ใช่เครื่องยนต์นี้ลูกมันก็ ลูกเก้าแสนแล้ว
ไงหรือว่ามัน
ใหม่เลย
เครื่องไง
นี่เครื่องใหม่ครับ
เครื่องมันกิน
จริงๆถูกถูก
หกสูบ
ครับ
เปิดให้พี่ดูนะ
ฮือ หกสูบ
ใช่
ทำไมมันดูเล็ก
แรงกว่ารถกระบะรถเก๋งอีกเครื่องอะ
ๆอ่าเครื่องเรือ
อะไรก็เพลงด้วยพี่
จะแรงไปไหน
ถ้าว่าไปจักนั่นก็สองสามหมื่นแล้วไปจักมา
โอ้โห
มันเป็นสเตนเลสของแท้พี่
อืม
ฟันหินอะไรคือว่ามันจะไม่นั้น
ถึงเรือแล้ว
เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องให้ดูนะครับ
อุ้ยนี่เครื่องสองร้อยดิ
พี่จับไปแป๊บเดียวนะ
ได้ได้ได้
เครื่องสองร้อย
เหยียบได้เลยไหม
มีสองห้าศูนย์ก็มีแต่ว่าสองห้าศูนย์ยังไม่ยังไม่เอาลงมา
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หกสูบ
ใช่
โอ้ สตาร์ทเราก็สตาร์ทสองใช่ไหม
มันมี Honda ทู Yamaha สามบริษัทครับที่เขาใช้อยู่นิยมใช้มากครับ
โอ้โห
มันใช้ระบบลมเหรอระบบเลี้ยวนี่
ใช้ระบบลมไหม
มันเป็นลมหรือไฮดรอลิกกระบอก
ใช่เหมือนกับผมแมคโครอะพี่
อ๋อไฮดรอลิก
อ๋อ
อัดน้ำมันเข้าไป
สูบมันไปใหญ่ตรงไหนทำไมมันเล็กแค่ชิ้นเดียว
เออ
มันเป็นเครื่องที่หกสูบ มันเล็กนิดเดียวเขาสร้างมา
อืม
ไปบ้านพี่มีไหม
ไหน
เรือสปีดโบ๊ทอย่างเนี้ย
ไม่มีลม
มีแต่เจ็ตสกี
สกีก็ยังลำบากเลย
โอ้เจตสกีก็เองหลายบาทอยู่เจตสกี
เจ็ตสกีก็สามแสนถ้าป้ายแดง
เฉพาะเครื่องก็ล้านกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
อ่า
เราต้องทำงานสองตัวเลยใช่ไหม
ครับผม
ตัวเดียวไม่ได้
ถ้าสองตัวก็ตรงประมาณสองเครื่องสองตัวถ้าเครื่องเดียวอย่างนั้นก็ประมาณเครื่องเดียว
แล้ว
เอาสิ
น้ำมันล่ะ
น้ำมันนี้ไปกลับ
กินล่ะ
ประมาณ โลสามสิบลิตรก็อยู่ที่ประมาณหกโลเจ็ดโลน่ะ
ร้อน
กินกิน
อู้
สี่ห้ากิโลเมตรกินไป เกือบร้อยลิตรอ่ะ
อืม
น้ำมันอ่ะ
สี่สิบห้ากิโลเกือบร้อยลิตร
อันนี้มีอุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับอยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ช่วยยกของ
ตัวนี้เป็นไฟ